ลายคนอาจจะสงสัยแบบผมครับทุกคนว่าเกียร์ไฟฟ้าเนี่ย ถ้าสมมติว่าเด็กๆนั่งข้างๆเราแล้วเขามากดเล่น มันจะเป็นยังไง เออ สงสัยกันไหมผมก็สงสัยนะทุกคน งั้นเราลองไม่เหยียบเบรกนะ แบบว่าลงไปซื้อกับข้าวเนาะ และให้เด็กเนี่ยนั่งรออยู่บนรถ เด็กก็ไม่รู้ไอ้โหน่ยเนกกดเล่นปั๊บ ผมจะกดแล้วนะทุกคน มันจะเกิดอะไรขึ้นมาวะ กด อ๋อ มันเตือนครับ มันเตือนทุกคน เกียร์ไม่ทำงานนะครับ มันจะเตือนว่าเฮ้ย คุณไม่ได้เหยียบเบรกนะ คุณจะมากดเล่นแบบนี้ไม่ได้นะครับ คุณต้องเหยียบเบรกก่อน ผมเหยียบเบรกเสร็จปั๊บ ผมกดปุ๊บ อ๋อ โอเค มันก็สามารถกดใช้ได้เลยนะทุกคน โอเค เกียร์ไฟฟ้ามันก็ดีอย่างนี้เองเนอะทุกคน ก็ถ้าใครสนใจยังไงนะครับ ฝากกดหัวใจ กดติดตามให้ไอ้หน่อย แล้วก็ถ้าชอบคันนี้อยากได้รายละเอียดคันนี้เนี่ย ทักหาไอ้หน้าโปรไฟล์เลย จะมีช่องทางการติดต่อให้หมดแล้ว โทรมาสอบถามกันได้ ทักไลน์มาคุยกันได้ครับสำหรับ CRV คันนี้นะ 999,000 บาท จองรถ 999 บาท ออกรถแค่นี้เลย